สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ channel นชาชอบเล่นของเล่นนะ วันนี้เราจะมาต่อโมเดล gundum กันค่ะ ซื้อที่ร้านนี้นะคะ ทำมาตั้งนานได้หนึ่งชิ้นแล้ว ส่วนไหนคะอันนี้
ส่วนของลำตัว เย่โชว์
นี่ได้สองชิ้นแล้วตบมือ
แล้วเราก็เอามาประกอบกัน อืม เป็นหัวมอไซค์
เฮ้ย หัวมอไซค์แล้วหนึ่ง คืออะไรอ่ะ
นี่ส่วนตัวเหมือนกัน แล้วก็มาประกอบกับตัวนี้ นี่แหละ เอาใส่เข้าไป
ช่วยฮะ
เราก็มารวมกับของเดิมที่เราประกอบไว้ เรียบร้อย ใส่เข้าไป แล้วเราก็มาใส่กับตัว ตัวนี้ นี่ไง
ตัวใหญ่แล้ว ตื่นเต้น
เราได้ส่วนตัวมาแล้วนี่
ว้าว เสร็จแล้วอ่ะ เก่งจังเลยตบมือ
และแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไป สอง ชั่วโมง
ไหนชมฝีมือหน่อยไม่เห็น สำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปค่ะ